โอ้หลายงวดเลยผมฝันนี่ถูกเป๊ะๆเลยเอาอีหลี ตัวตอนนี้ ก็ซื้อ85ถืออีหลีไหม
งวดนั้นงวดฝันเห็นปลานั้นทึก
ถือ300,000โอ้ยกระโดดตีลังกาเลี้ยงเขาหมดตั้ง12,000
เป็ดกับ
โอ้ออกมาอีหลี เลขที่ออก380 กระโดดตีลังกาเลยโอ้ย
แสดงว่าเป็นคนฝันแม่น
ฝันแม่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยนะคะ เจ๊ตังพารวยนะคะ วันนี้มาติดตามตัวเลขแนวทาง กับช่าง
แต่ว่ากับ346เนาะเขามาบอกค่ะ
ได้ยินมาบอกลูกสาวซื้ออยู่ว่าติ
ครับ
ถือว่าบัดเนี่ย
ช่างอีหยังก็ซื้อเพิ่น
จักมันซื้อหรือเปล่าไม่ได้โทรหา
นายช่างอะไรนะ
ช่างอำนาจซื้อว่า
นายช่าง
ช่าง
สวัสดีค่ะ
อำนาจด่านโคกสูง
ค่ะ นายช่างอำนาจเนาะสั่งไงตัวนี้
ผ่านมาฝันแบบใดจังได๋ ตัวใดก็ครับ436บ่
นั่นแหละไอ้
346
346
ครับ
ฝันจังไรเนาะค่ะ
มาเข้าฝันจังไดครับ
จัก พระมาจังใดละ
เป็นพระมาบอกเหรอครับ
นั่น เพิ่นมายื่นสโมอยู่ เพิ่นจะมาบอก
พระมาเขียนให้
เออ
เพิ่นมาเขียนใส่มือแม่นบ่
นั่นแหละเขียนใส่มือนั่นแหละ
อ๋อนึกว่าเพิ่นมาบอกเป็นโต
เป็นเขียนใส่มือตัวสีแดงเนาะ
อยากออกอีหลีมันจักลูกสาวซื้อให้ไม่รู้ เงียบจอยได้ซื้อบ่รู้
ก็ไปหาลูกสาวสิค่ะ ฝันจนนั้น ป้าลูกไปใส่บาตรเนาะงวดก่อน
นั่นแหละผมก็ลุกไปใส่บาตร เอ้ย คือฝันสิวะ เฮ้ยลูก ไปซื้อของไปใส่บาตรอยู่ร้านค้า
นายช่างครับ ตอนนั้นฝันต่องวดแบบเดียวกันบ่หรือว่าฝันท้ายๆใกล้เลขออก
มันจะ <laughs>
ได้ยินว่าพ่อใหญ่ฝันเนาะ
มันแล้วแต่ งวดเดียวบางทีก็ฝัน งวดต่องวดมันก็มีอยู่
ครับ
เออ
แสดงว่าฝันหลายงวดแล้ว
เออ
ครับ
แต่ว่าอันนี้คือเพิ่นย้ายมานอน
มาผมก็
นี่ไหมแคมป์นี่ไหม
ผมก็จุดธูปอยู่ บอกกล่าว เจ้าที่เจ้าทางกันยัง ให้ลูก
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
เออ
แล้วบัดนี้งวดแรกมานอนงวดแรกครั้งแรกก็เลยฝัน
อันนั้นแหละ
อ๋อ
ฝัน
ฝันว่าจังไหนก็จ้าสอนให้ฟังอีกที่นึงแน่งวดที่ผ่านมาค่ะ
ผู้ใหม่บ่ทันได้ยินอยู่
พระอัน
ค่ะ
ก็พระมาจากไหนหรอกมาบอกอยู่แหละบางเช่น
พระธุดงค์ที่เนาะ
เพิ่นก็เขียนให้เลยบ่ครับ
ผมบ่รู้จัก
อืม
ผมก็งงคือกันในความฝันพระมาจากไหนเนาะ เพิ่นก็ บ่ได้ว่าให้เลขเลยเพิ่นก็เขียน เขียนให้เลย
เพิ่นเขียนเป็น
ใส่นี่เลย
ครับ
เขียนใส่มือให้เลย
ครับ
มาแล้วมาเขียนใส่มือให้โลด
บ้านที่ออกอีหลี
เสียดายเนาะ
เขียนใส่มือเลขหยังแน่ค่ะ
ลืมแล้วได้ยังไอ้อะไรอะ ลืมอะไร
346
เออ 346นั่นแหละ
346
345 346ค่ายๆแต่ว่ามั่นใจว่า346
เออ
เกือบแตกสามตัว
โอ้
คืองวดแรกเด้อพี่น้อง
ป้าที่โทรไป
บัดนี้งวดนี้ฝันแล้วไปฝันว่าจังไดจ้า
ยังนี่ครับเดี๋ยวฉันจะบอกอยู่อันนี้
เอาคือว่าฝันแล้ว
มันก็ฝันแล้วเดี๋ยวมันอาจจะมั่วตัวอยู่แต่
เอาก็เว้าสู่ฟัง
เอา คร่าวๆสู่ฟังดูมันเป็นจังไดค่ะ
มันยัง
เดี๋ยวให้เราขึ้นก่อนแล้วตื่นกล้อง
ไอ้มัน ใกล้ๆก่อน
แล้วตื่นกล้อง
อันนี้มันยังวันที่จะได้
เว้าฝันต่องวดก็เพื่อโค้งสุดท้ายเฮาก็ได้ตามอีก
ก็ได้แหละอันนี้มันยังวันที่แต่ไรอยู่เลย
เห็นแต่ว่าบอกน้องเบลเนาะบอกน้องเบลว่าฝันแล้วคือว่าจั่งซั่น
อันเรา
บอกอยู่ว่าฝันแล้วฝันแล้วบอกน้องเบลบอกฝันอยู่
เล่าความฝันให้ฟังแหน่เดี๋ยวผมจะตีความฝันซอยครับ
เอาฝันว่าจังไดก็สอนสู่ฟังแหน่
ฝันว่าจั่งใดติ
จักฝันว่าไปไหนดูขึ้นเขาขึ้นดอยไปทางไหนดูฝันดูผมจำไม่ค่อยได้เลยคือถ้าจะซื้อเลข ผมจะฝันอยู่ใกล้ๆเลขออกกันน่ะ
อืม
ได้อยู่บางทีไอ้นอนจังทีมันก็ฝันไปมั่วตัวสารพัดสารเพนั่นแหละบางที
แต่ว่าคันฝันนั่นสิได้เป็นตัวเลข เพราะว่าตอนหน้าเราถามเมื่อนั้นไปใส่บาตรหน้าถามว่าฝันบ่คือว่าฝันดีซั่น
ก็ฝันดีนี่นะก็ฝันก็ไอ้วันที่ไปใส่บาตรอยู่ก็ลุกไปใส่บาตรเลย
นั่นล่ะมันก็เลยอยาก
เอาลองทวนความฝันดูลองคิดเบิ่งดู
เดี๋ยวจะคิดบอกเลย
เรากำลังคิดความฝันอยู่
ไปอยู่ทางไหนผมก็กราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางนั่นแหละ
ให้เพิ่นคิดก่อนพี่น้องเพิ่นกะสิตื่นกล้องจักหน่อยเนาะมาหลายช่องเนาะคุณพ่อเนาะ
โอ้ตื่นแล้ว หลายปวดจะกล้องไหนจะกล้องไหน
แต่ว่าความฝันนี่ก็อู้แม่นคักเนาะเขียนใส่
ลูกสาวเห็นนี่ลูกสาวที่คำตายเลยนี่ ตายสัมผัสพ่อเพิ่น
เป็นจะได้ก็ค่ะฝันรถเขียนใส่แดงจึงครึ่งเลยบ่ในมือนั่นตอนนั้นไหม
อันนั้นแดงจริงคือเลยเลยละที่ตัวที่ออกมาก็ที่แล้วนั่นเออพุ่นเขียนให้นี่เขาตรงนี้แหละ
เขียนใส่
เออ
ฝ่ามือเลยบ่
ครับ
โอ้
โอ้
จำได้คักเนาะ
จำได้แล้ว
ตื่นมาโอ้ยผู้ใดมาให้พระอันไหนมาให้หวยเนาะบัดนี้
ค่ะ
ก็คิดอยู่คือกันว่าคือว่าฝันจังซี่บ่เขียนใส่มือตรงนี้นี่
ค่ะ เขียนใส่ฝ่ามือ
เขียนใส่ให้เนาะ
เออ
ฝันล่าสุดนี่เป็นพระหรือว่าเป็นหยังครับมาเข้าฝันนะครับ
พระยังวะ
เป็นพระคือเก่าล่าสุดนี่นะครับที่
งวดนี้งวดนี้แหมงวดวันที่16นี่เด้
โอ้อันนี้ท่านได้นั่นปานใดยังบ่ทันได้ฝันปานใด
ได้ยินข่าวว่าฝันดีนี่ก็เลยมาหา เพราะว่าคุณพ่อนี่ฝันว่าได้ตัวเลขเขียนใส่มือแดงจึ้งคืงอยู่ ก็เลยว่า คุณพ่อนั่นฝันแล้ว คุณพ่อจะฝ้าวตื่นกล้องอาคิดซะก่อน
ก็แต่ไปอยู่ที่อื่นก็บ่เคยฝันปานนี้นะอันนี้มาจังได๋มาเขียนใส่มืออ้ออย่างน้อบัดนี้
ตั้งใจจะมาตีความฝันสั่งเลยครับ สั่ง
บ่ไอ้ที่ว่าเพิ่นเขียนเลขใส่มือน่ะโอ้คือเพิ่นมาเขียนให้ขนาดนี้เนาะวะผมก็
เลขหยังเกาะฮะก่อน
ก็เลยบอก
346
อ๋อฮะก่อนเขียน346 บัดนี้มาเขียนบ่ค่ะ บัดใหม่นี่ ฝันบัดใหม่นี่
ยัง
ฝันใหม่นี่เพิ่นได้มาเขียนบ่หรือว่าฝันแบบอื่น
ยังไม่ได้เขียน
หรือว่าฝันเห็นอย่างอื่นหรือว่าไปหันไปนี่
ฝันเห็นอย่างเดียวฝันเห็นอย่างเดียว
อ๋อฝันเห็น
เออท่านได้
ฝันเห็นซื่อๆแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้มาเขียนให้
บ่
บัดนี้งวดนี้ฝันเห็นหยังค่ะงวดนี้ฝันเห็นหยัง
นะ
ฝันเห็นหยังงวดนี้หรือว่าได้ไปหยังบ่
บ่ได้ไปหยังเลยก็ฝันเห็นพระคนเก่านี่แหละ
ฝันเห็นเพิ่นอีกแล้ว
เออ
โอ้แล้วเพิ่นมาบ่คะจังใด
มาจากไสรู้สึกว่าเห็นเพิ่นคือเก่าแต่เพิ่นท่านได้บอกหยัง
โอ้เห็นเพิ่นอยู่เพิ่นแห่งว่าท่านได้บอกเพิ่นมาหาอีก
โอ้
มา
เพิ่นมาหาอีก
มา
โอ้
ผมก็นอนอยู่เปลคนเดียวตรงเลี้ยงตรงเลี้ยงอยู่นั่น
เออ
มาจากไหนบ่รู้
ค่ะ
ผมก็ตกใจมันบ่ได้ตื่นเลยตกใจในความฝันเลยว่าเพราะนั้นก็สะดุ้งตื่นมาเอ้ากูฝันตัวนี้
แต่ว่างวดนี้บ่ได้มาบอกเลข
บ่เพิ่นมาซื่อๆมาหาเฉยๆนี่แหละว่า
มาหาซื่อๆยังบ่ได้เขียนหยังให้
บ่ท่านได้เขียนท่านได้ให้หยังเลย มาซื่อๆมายืนเฉยๆอยู่
มายืนเบิ่ง
เออยืนเบิ่ง
แล้วก็บ่บอกบ่
ที่ถาม
พ่อได้ถามบ่
นอนแล้วบ่คือหยังก็บ่ถามเลยก็มายืนเบิ่ง
ยืนเบิ่งพ่อเฮ็ดหยังจ้ะตอนนั้น
ผมนอนอยู่ในเปลนั่น
โอ้
หลับแล้ว
88ท่านตัวพระมาหาปี
อีพ่อ
คนอื่นบ่ฝันเด้
เอาบ่
อีหลีคนอื่นบ่มีหยังเลยเงียบปิดเด็ดมีผมผู้เดียว
ค่ะ
โอ้
พ่อฝันเห็นยาคู่นี่เขาแปลว่าละหยังฮะฝันเห็นพระนี่เขาแปลเป็นเลขหยังพ่อ
จักผมเคยได้ยินคนเฒ่าเขาว่าเลขหยังเออ
ตีเป็นเลขหยังอันผู้เฒ่าเขาว่า
อ่ะ
ลองตีเบิ่งดู
เขาเจ้าตีเป็นเลขหยัง
พระมีคนเฒ่าเคยบอกผมเดี๋ยวผมจำไม่ได้เลขหยังเนอะ
พระเพิ่น
แสดงว่าพระเพิ่นจะเมตตาเพิ่นจะไม่ให้โชคอีกเนาะครับเนาะ
หกคืออะไรเนาะพระ
เพิ่นถือศีลหยังพระ
64คืออะไรนี่แหละประมาณนี้เลย
อ๋อ
ผมจำไม่ค่อยได้ ผมเคยอันคนเฒ่าเคยบอกอยู่ฝันเห็นพระเห็นหยังไอ้เพิ่นเคยบอกผมอยู่
ค่ะ
แต่ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้หรอกแต่คนเฒ่าเคยบอกอยู่
แต่พ่อบ่ชำนาญเรื่องการตีเลข
บ่
ค่ะ แต่ว่าคันฝันแล้วมาเขียนให้นี่ได้อยู่จังซั่นเนาะ
เออผมซื้อเลย
โอ้ ถ้าแม่นว่าให้พ่อตีเองเด้ ในส่วนตัวของพ่อไหม ที่ฝันเห็นพระนี่
จับปลาผมก็แปดอยู่แล้วไอ้งวดนั้นจำจับปลาคอได้ตัวเท่านี้ก็ซื้อ85ถืออีหลีแม่
งวดนั้น งวดฝันเห็นปลานั้นทึก
ถือ
โอ้คือ
จับปลาได้เด้จับ
ค่ะ
ดินควบๆกับปลาคอตัวเท่าแขนนี่แหละ
จ้าพ่อ
ได้
บัดงวดนี้บัดนี้ฝันเห็นพระ ไอ้พ่อก็ตีแม่นแท้8เนาะ8 8หยังงวดนั้น85บ่
85
งวดนี้ได้ฝันเห็นพระได้พ่อ
ก็จะว่า
พ่อตีให้ FC แน่ค่ะเทื่อพ่อตีแม่นไหม
ก็85 86คือเก่านี่แหละ
ฮะ
ผมว่า85 86นี่แหละ
ตัวใดก็พ่อ
86
86
ครับ
อ๋อคุณพ่อ
8
คุณพ่อหยังเกาะ คุณพ่อหยังเกาะ
อำนาจ
คุณพ่ออำนาจ
อันนี้คือฝันต่องวด แต่ว่าเราก็ต้องมาตาม
ฝันเห็นพระพ่อก็เลยตีเป็น86บ่ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ฝันเห็นพระได้สะได้ไส้
85 86
เออพระก็หกเลย
มาเนาะครับกันไว้เนาะแต้มหนึงเนาะ
อันนี้
พระก็หกนั่นแหละ
86
ก็อีกที่หนึ่งอยู่บ้านกำลังทำบ้านให้นาอยู่
ค่ะ
สี่อะไร03ไอ้380โอ้ออกมาอีหลีเลขที่ออก380กระโดดตีกันเลยโอ้ย
แสดงว่าเป็นคนฝันแม่น
ฝันแม่น
ติด
ฮะ
โอ้ยอันผ่อนให้อีกหน้าร้านค้าอะไรเพิ่นขายหวยเลยเพิ่น
บ่จ่ายซ้ำ
จ่ายอยู่แต่เพิ่นผ่อนให้บัดนี้
โอ้ผ่อนให้โอ้ยถึงหลายจนเขาผ่อนตัวแน่
โอ้ย50,000กว่าแล้ว
โอ้เขาจนเจ้ามือบ่มีใจติ
บัดนี้เพิ่นก็ซื้อคือกันนะแต่เพิ่นเซ็นก็เพิ่นเอาไปทับถมตรงนั้นหมดเลยบัดนี้
แสดงว่างวดนั้น
เอาตังค์ก็บ่ได้
พ่อถือหลายก็หมูแสดง
แต่เอาก็บ่ได้บัดนี้เขาเอาเป็ดน้อยมาขาย
ค่ะ
ไอ้หมู่กันรุ่นพี่เราเชื่องไปไอ้น่ามึงซื้อเป็ดเลยให้จะลั่นใจแบบ
เอาเป็ดแรกเอา
เอาเป็ดซื้อแจกสะทรายเลยผม แจกคนนั้นคนนี้ตัวเมียหมดตัวเมียหมดที่ไหนเนี่ยมีแต่ตัวผู้
มีแต่ตัว
ว่าใหญ่ขึ้นมามีแต่ตัวผู้โอ้ยหาเอ้ย
ตัวแม่หมด
ตัวเมียหมดตัวเมียหมด
แม่หมดเมียแต่ตัวผู้
เออ
เขาก็ว่าถือตัวล่ะ
ต้อง
เอาเฮาบ่เข้าใจ
เอาตัวเลขบานนี่
เฮาบ่เข้าใจเราตัวเมียหมดตัวเมียก็แจกทางนี้แจกทางนั้นเอามาหยุดยา
ตัวเมียมันหมดมันก็เหลือแต่ตัวผู้
เอ้ยมามีได้
ขอโทษโทษ
ดงขึ้นมามีแต่ตัวผู้
นายช่างครับ แต่ว่า ที่ฝันต่องวดพระมาหาอยู่แม่นบ่ครับ
มา
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เขียนให้แม่นบ่ครับ
มาทีหลังบ่ได้เขียน แต่ที่ก่อนได้เขียนให้อยู่
ครับ
ที่มาตอนแรก
เพิ่นก็สิมาจอบ
เพิ่นมายืนเบิ่งซื่อๆ แม่นบ่ครับ
เออ อันนี้มันมายืนเบิ่งเฉลยซื่อๆ
แล้วมาถามข่าวว่าได้บ่น้อ เขียนใส่มือให้คักๆ ว่าติ
บ่ปากหยังบ่
บ่ มาทีหลังนี่บ่ได้ปากหยัง มายืนซื่อๆ
เพิ่นก็สิมาส่องว่า เขียนให้คักๆ เอาบ่น้อ ได้
มันบ่มีผู้ใดฝันเลยเด้ อยู่
โอ้ มีแต่ช่างอำนาจฝัน ครับ คนเดียว
คนเดียว
ฝันเห็นพระ
ไอ้ผมก็นอนเปหน้าบ้านเลย
แล้วนอนอยู่ เรา
ผูกเปนอน
เอาตัวเลข
ช่างอำนาจครับ ขอโทษครับ อายุของช่างอายุเท่าใดครับ
53 มั้ง พ.ศ. 14 นี่มัน 50 เท่าไหร่ ผมเกิด พ.ศ. 14
อ๋อ 14 5 5
ใช่
อ๋อ ใส่แล้วไหม
กันไว้เนาะครับเนาะ ตัวหนึ่งเนาะ เพราะว่าพระ
สุดท้ายแล้วว่า
ไปใหญ่เลยบัดนี้
ข่าวโค้งสุดท้ายแล้ว
หลายเลขเพิ่นหลายบาทเลย ผมเกิด พ.ศ. 14 น่าจะ 53 นะมั้ง
นั่น
53 54 เลย
54 53 ให้พี่น้องอันไปคิดเอาเอง
เป็นอายุนะครับ กับเพื่อกันไว้นะครับ
ไอ้ที่ผมเกิด พ.ศ. 14 ปีกุน
กุน
หมูเศรษฐีเลี้ยง
โอ้
เคยไปดูตำราอยู่ว่าหมูเศรษฐีเลี้ยง
ก็แม่นล่ะ คันลาวกล้าซื้อ เพราะว่าลาวฝันแม่น ลาวแห่งบ่
ฝันแม่นมาจากงวดแล้วพ่อถามแน่
โอ้ หลายงวดเลย ผมฝันนี่ถูกเป๊ะๆ เลย เอาอีหลี
ของพ่อเด้อเนาะ ที่พ่อฝันแล้วก็ถืกแล้วก็ได้
ได้
มาจากงวดที่ฝันแล้วเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะนี่
งวด 300,000 เขาโกงไปได้เลย
โอ้ย
300,000 โอ้ย กระโดดตีลังกาเลี้ยงเขาหมดตั้ง 12,000
เป็ดก็ซื้อแจกเตี้ย
บ่ อันบ่ใช่งวดนั้น
คนละงวด ป๊าด
เลี้ยงลูกน้องหมด 12,000 โอ้ย
เขาบ่
เขาบ่จ่ายซ้ำ ไม่ใช่ซื้อผู้ใด ซื้อผู้ชายเจ้าของนี่เด้
เออ
อันลูกพี่ลูกน้องกันนั่นแหละ
อ๋อ
ค่ะ
เออ
เอาตัวเลขไงเล่า
ครับ อันนี้
อันนี้ฝันต่องวด
เอาไอ้พ่อ
ตรวจสอบกันนะครับ อายุก็ 54 เนี่ยเนาะครับเนาะ
ยังไงเย็นยังนี่
ไอ้พ่อตีเลขให้หยังว่าหั่น
ฮะ
ตีเลขมาใส่กล้องพี่
แปลความฝัน แปลตัวเลขความฝัน
อีพ่อบอกว่า 86 แม่นบ่
เออ
ก็เลย
85 86
เออ 85 86 แท้ๆ อยู่ประมาณนั้นแหละ มันไม่เกินนี่แล้ว
เดี๋ยวเขาจังค่อยมาตามอีกเนาะ โค้งสุดท้ายเนาะ
ถ้าเอาเพิ่นมา
เดี๋ยว เดี๋ยว งวดนี้เป็นแต่ได้โกงบ่ 300,000 น่ะ
โอ้ย ถูกตีลังกา ไปหาแม่ค้า ไปร้านค้าอย่างนี้แหละ อ่ะ เจ๊ ผมถูกหวย ผมจน ก่อนเดี๋ยวบอกผมจะไปเลี้ยงเขาวะ ยกเบียร์มาลังหนึ่ง เหล้าอีกสามขวด ยังแต่ยังอยู่ เอ้ย ไปไปมาก็บอก ไอ้พี่ชายโกงซ้ำ มาเล่นบอลนะ
ค่ะ
เฮียโยโทรมาที่ซื้อก็เฮียโยไอ้พี่เคยมันนั่นแหละนัดได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮียโยก็เรียนนักอยู่เด้บัดนี้ก็ดีใจนะผมไม่ถูกจักงวดนะถ้าตีลังกากินไป
เดี๋ยวเบิ่งดูเลขน่ะมักตัวใดหลายที่สุดสามคู่น่ะ
เอามักตัวใดมักตัวใด
สี่ให้แน่เอามักตัวใด
58 85นี่แหละ
58 85สี่ให้แน่
นี่เด้
ตัวใดมักพ่อ ตัวนี้บ่
ครับ
โอ้ยพ่อมัก8558
แปดยังไงก็มาอยู่แล้วงวดนี้
ฮะมันจะได้เกาะ
แปดจัง
แปดยังไงก็มาแต่มันไม่รู้จะแปดอะไรเลยมาอยู่แล้วแปดน่ะ
เพราะว่าพระเพิ่นมาเย็นเบิ่งเนาะ
ครับ
จังใดก็มาอยู่แล้วนะคะ
แปดจังไหนก็มาแต่หกก็ห้ายังบ่แน่นอน
เดี๋ยวรอเพิ่นมาเขียนใส่มือให้เนาะ
แปดจังไงก็มา
ครับ
ฝันเห็นพระคักปานนี้ที่
มาอุ้ยบ่ได้จุดถูกจุดเทียนอะไรมีแต่ผมจุดผู้เดียว
ค่ะ
จุดบอกเจ้าที่ทางเออลูกหลานอยู่ดีมีสุขทำงานโกกากเรียบร้อยไอ้ตัวว่าไป
เอานี่ละเด้อพี่น้องเด้อสร้างอำนาจ มานอนอยู่นี่มีตั้งแต่พระย่างมาหาสองงวดแล้ว งวดนี้พระมาหาคิดว่าสิมีแปดจัดให้เลย85 86อายุ54ปีว่าซั่นพี่น้อง
โอ้ยไปอยู่ไสก็บ่เคยเห็นฝันเห็นพระจักทีนึงมานี่มันเห็นพระซ่าอยู่เอ้า
ขอบคุณพ่ออำนาจหลาย ๆ ครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ